สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำผัดเห็ดนางรมหลวงน้ำมันหอยนะคะ เริ่มต้นจากตั้งกระทะ กระทะทอดไข่มาเมื่อกี้ค่ะ ไม่เป็นไร ใช้ต่อเลย เพื่อความรวดเร็วนะคะ เริ่มต้นจากใส่กระเทียมลงไป เมื่อกี้เตายังร้อนอยู่ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมแล้วใส่หมูสับลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติ ผัดให้หมูพอสุกนะคะ นี่ค่ะ เมนูเมนูเมนู เมนูนี้ เนี่ยค่ะ เริ่มจะสุกแล้ว ผัดต่อนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ ผัดจนหมูสุกนะคะ จนสีแดงๆเนี่ยค่ะ หาให้มันหมดไป กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเห็ดค่ะ เห็ดนางรมหลวงนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราหั่นไปแล้ว ก็ใส่เห็ดลงไป ใส่หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ พอเห็ดสุก ผัด ผัดให้เข้ากัน ผัดให้ผักสลดนิดนึงค่ะ แล้วเราค่อยปรุง รู้สึกว่าน้ำมันเราจะใส่น้อยไปหน่อย แต่ก็ดีค่ะ ไม่ต้องทานน้ำมันเยอะเนาะ เดี๋ยวเลี่ยน นี่ ปรุงรสด้วยเนี่ยค่ะ น้ำมันหอยขาดไม่ได้เลย น้ำมันหอยจะเยอะนิดนึงนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรส กะเอานะคะ ประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เริ่มสีสันเริ่มมา เติมน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วเราผัดเห็ดจะออกหวานๆนิดนึง ออกเค็มแล้วก็นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำต้มสุกไปนิดนึงนะคะ ว่าเหมือนจะแห้งไปหน่อย แล้วก็พักไว้สักสองนาทีนะคะ ให้เห็ดสุกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากเราพักไว้เมื่อกี้นะคะ สองนาทีแล้วก็มาดูกันต่อ นี่ค่ะ ได้ที่แล้ว เห็ดสุกแล้วค่ะ เห็นไหม วิธีสังเกตว่าเห็ดสุกแล้วหรือยังนะคะ ก็จะดูเป็นสีใสๆอะค่ะ แบบนี้นี่ค่ะ สีจะเริ่มใสละ ก็ผัดต่ออีกนิดหน่อย ชิมรสชาตินะคะ ใช้ได้ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ผัดเห็ดน้ำมันหอย โอเค โอเค ปิดเตาได้เลยค่ะ นี่ นี่ก็จัดใส่จาน มองเห็นไหมคะ ขออนุญาต เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ ผัดเห็ดน้ำมันหอย แบบนี้ค่ะ เรามาดูใกล้ๆดีกว่า น่ากินไหมคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆสุดยอดเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ